สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำท่าตกตึกในเกมซากุระนะคะ ในคลิปนี้ก็มีทั้งหมด 2 ท่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ท่าแรกเลย ให้กดไปที่เมนูค่ะ และก็กดมาที่ Chara Edit หลังจากนั้นกดมาที่ Pose Mode แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดมาที่ลูกศรไปทางซ้ายตรงนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงท่าที่ 92 นะคะ กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ท่านี้เลยค่ะ ให้ได้เป็นท่า 92 ท่านี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดมาที่ Chara Edit เลื่อนลงค่ะ ให้เราเอาติ๊กถูกอันแรกตรงนี้ออกค่ะ Jetpack นะคะ เพื่อที่เวลาเราบินเนี่ยจะได้ไม่มี Jetpack ติดมานะคะ ทุกคนจะได้เหมือนจริงนะ หลังจากนั้นให้เรากดบินตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขยับไปเลยนะ ก็จะบินได้ค่ะ โดยที่ไม่มี Jetpack ติดมานะ แล้วเราก็แบบไปหามุมที่มันสูงๆนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะได้เหมือนตกตึกนะ แล้วก็ปรับมุมมองนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย หลังจากนั้นก็คือกด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราปรับมุมก่อน แล้วก็ทำท่าตกลงมาแบบนี้เลยก็พึบ คือแบบเวลาเราดูภาพอะไรแบบภาพที่มันตกออกมาจากที่สูงๆ คือเราจะกลัวมากเลยนะ คือมันแบบ มันน่ากลัวยังไงไม่รู้อะตกมาจากที่สูงอะคือจะน่ากลัวมาก คือถ้าอยากจะให้แบบไม่มีอะไรมากั้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เอากดติ๊กถูกตรงนี้เห็นไหม หน้าจอก็จะไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็กดตกลงไปเลย นี่ก็จะเป็นสำหรับท่าตกตึกท่าแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่ 2 กันเลย ท่าต่อมาท่าที่ 2 นะคะ กดมาที่เมนูและ Chara Edit เหมือนเดิมค่ะ กด Pose Mode หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ให้เป็นท่าอันนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยก็คือท่า Cease หลังจากนั้นให้เรากดลูกศรไปด้านหน้าค่ะ ลูกศรไปทางไปค่ะไปซ้ายนะคะ กดไปเลย กดไปแค่ 2 ครั้งนะคะ ก็คือเป็นท่าที่ 12 ท่านี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะแบบ อ๋อ เราลืมบอกก็คือใครที่อยากจะแบบเปลี่ยนหน้าตาอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบทำหน้าแบบหน้าซีดอะไรเงี้ย แบบเวลาเราตกตึกเราคงจะไม่มายิ้มใช่ไหม แบบคงไม่มายิ้มไม่มาหัวเราะอะไรอย่างนี้ เราก็จะแบบทำหน้าแบบว่าซีดๆ ไม่ก็ร้องไห้ก็ได้นะ งั้นเราจะทำแบบหน้าซีดๆ แล้วก็อ้าปากก็แล้วกัน ประมาณนี้นะคะทุกคน หรือใครจะทำหน้าตาแบบร้องไห้ก็ได้นะ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันเลย แล้วเราก็กดตกลงไปเลย เดี๋ยวนะ มันกดไม่ได้ นี่ ไปแล้ว พึบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด 2 ท่านะคะ ที่เรานำมาสอนในคลิปนี้ ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าเราทำได้ก็จะทำให้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบาย